หก ท่าการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
ท่าที่หนึ่ง ท่าลุกยืนจากท่านั่ง โดยการเตรียมเก้าอี้ที่มีความแข็งแรงและมั่นคง จากนั้นวางเท้าให้ห่างกันเท่าช่วงไหล่ นำมือวางบริเวณหน้าอก ค่อยๆโน้มตัวมาด้านหน้าแล้วลุกขึ้นยืน หลังจากนั้นทำการงอเข่าและสะโพก ทำการนั่งลงอย่างช้าๆ ทำท่านี้ประมาณ สิบ ครั้ง
ท่าที่สอง ท่ายืนด้วยปลายเท้า โดยยืนบริเวณด้านหลังเก้าอี้ ยืนตัวตรงเท้าห่างกันประมาณเท่าช่วงไหล่ นำมือจับบริเวณที่พนักพิงหลังเก้าอี้ จากนั้นยกส้นเท้าให้ลอยจนสุด ค้างไว้ประมาณ สาม วินาที หลังจากครบ สาม วินาทีแล้ว ค่อยๆวางส้นเท้าลงที่เดิม ทำซ้ำเช่นนี้ประมาณ สิบ ครั้ง ท่าที่สาม ท่ายืนด้วยส้นเท้า โดยการยืนตัวตรง เท้าห่างกันเท่าช่วงไหล่ จับพนักพิงหลังของเก้าอี้เช่นเดิม หลังจากนั้นทำการยกปลายเท้าให้ลอยจนสุด ค้างไว้ประมาณ สาม วินาที หลังจากนั้นยืนทรงตัวและค้างไว้ประมาณ สาม วินาที ค่อยๆวางปลายเท้าลงในท่าเดิม ทำซ้ำอีกประมาณ สิบ ครั้ง ท่าที่สี่ ท่ายืนต่อเท้า โดยการยืนตัวตรง มองไปด้านหน้า ใช้มือจับบริเวณพนักพิงหลังเก้าอี้ จากนั้นก้าวเท้าด้านใดด้านหนึ่งออกมา และนำส้นเท้าด้านนั้นต่อบริเวณปลายนิ้วอีกข้างหนึ่ง ค้างไว้ประมาณ สิบ วินาที หลังจากนั้นทำเช่นนี้สลับกับขาอีกข้างหนึ่ง ท่าที่ห้า ท่ายืนด้วยขาเดียว โดยการยืนตัวตรงมองไปด้านหน้า ใช้มือจับบริเวณพนักพิงหลังของเก้าอี้ จากนั้นค่อยๆยกขาข้างใดข้างหนึ่งขึ้น ค้างไว้ประมาณ สิบ วินาที แล้วทำสลับกับอีกข้าง ทำเช่นนี้ซ้ำๆอีกประมาณ สิบ ครั้ง ท่าที่หก ท่าเดินต่อเท้า โดยการนำมือวางแตะกำแพง หลังจากนั้นก้าวเท้าด้านใดด้านหนึ่ง วางไว้ปลายเท้าอีกข้างหนึ่ง ทำเช่นนี้สลับกับอีกข้าง ท่านี้จะคล้ายลักษณะกับการเดิน ทำท่านี้เดินเป็นเส้นตรงประมาณ สิบเก้า หลังจากนั้นให้ทำการเดินกลับมาอีก สิบเก้า สำหรับผู้สูงอายุที่สามารถเดินทรงตัวได้ดี สามารถปล่อยมือจากกำแพงได้